สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ผมอยู่ ชั้นสูงสุดพี่น้อง ห้างไอคอนสยาม ผมก็มาห้างไอคอนสยามดูอยู่ได้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามี ชั้นสูงสุดชมวิวครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิง งามอีหลีพี่น้อง สุเทียกับไปอยู่แต่ชั้นล่าง นี่ขึ้นมา เห็นวิว แม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามมากครับพี่น้อง ผมว่าหลายคนอยู่เด้ มาห้างไอคอนสยาม บ่เคยขึ้นมาชั้นสูงสุด ส่วนมากก็สิอยู่ชั้น ล่างครับ สวยงามมากพี่น้อง ผู้ใดแน่เคยมาเม่นมาบอก จุดชมวิว ห้างไอคอนสยามพี่น้อง ชั้นสูงสุด เขาสิมี หม่องให้เฮาชมวิว ข้างๆก็สิเป็นร้านกาแฟพี่น้องร้านกาแฟร้านอาหาร นั่งกินข้าวกินน้ำได้ แต่ว่าหม่องเฮามา นั่งเล่นถ่ายวิวทิวทัศน์นี่ก็สิเป็นหม่องเฉพาะท่านผู้ใดไปกินกาแฟเขาก็จะเฮ็ดไว้เฉพาะครับ นี่นักท่องเที่ยวหลายเด้อพี่น้องโดยเฉพาะชาวต่างชาติ เพิ่นก็สิมา ถ่ายรูปถ่ายใดครับมาเซลฟี่ โอ้ยมาไอคอนสยามตั้งบักหลายครั้งเด้พี่น้อง บ่ฮู้ว่ามีชั้นสูงสุดครับ นี่อยู่จุดสูงสุดเลย เหลียวเห็นวิวทิวทัศน์ได้สวยงามมากครับ มีโอกาสก็มากันได้เด้อครับพี่น้องบ่ได้เสียค่าใช้จ่าย ผมว่าช่วงยามมื้อแลงสิเหมาะที่สุด อากาศจั่งสิเย็น แต่อยู่เทิงนี่ก็บ่ฮ้อนเด้อพี่น้องลมมันแรง พุ่นเหลียวไปพุ่นทางพุ่นก็สิเป็นอัน แถว สาทร นี่ถืกอกถืกใจนักท่องเที่ยวครับพี่น้อง มาตั้งบักหลายเที่ยบ่ฮู้ว่ามีหม่องอัน จุดชมวิวอยู่นี่ครับ แต่ว่าบ่กว้างเด้อพี่น้อง มีอีกจุดหนึ่งอยู่ ชั้นล่างกว่านี้ครับ แต่ว่านี่ขึ้นมาเป็นชั้นสูงสุด มันสิเห็น มุมสวยๆหลายกว่า ปุ่นนักท่องเที่ยวเต็มอยู่ครับ มากันได้เด้อห้างไอคอนสยามพี่น้อง จุดชมวิวสำหรับหลายๆคน อยากขึ้นมาเบิงบรรยากาศกรุงเทพเบิงบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามครับ บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ พุ่นเห็นอันคนอยู่ข้างล่างตัวน้อยๆพี่น้องพุ่นย่างลายๆอยู่ เพิ่นถ่าลงเรือ นั่นนั่นเรือด่วนเจ้าพระยากำลังแล่นไปนะ โอ้สวยอีหลีพี่น้อง แนะนำให้มายามมื้อแลงเด้อ ช่วงอัน3 โมงขึ้นไปอ่ะ จังสิอากาศบ่ร้อน ไปนั่งกินกาแฟก็ได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ผมนำเด้อผู้ใดสิมาชมบรรยากาศ ชั้นสูงสุด ห้างไอคอนสยามก็มาครับพี่น้อง พาครอบครัวมาได้มีหม่องนั่งหม่องหยังเด้อ มีฮอดต้นไม้ครับพี่น้องอยู่เทิงนี้ อากาศก็ถือว่าดีอยู่เพราะว่ามันอยู่สูง บ่ฮ้อน เอาละก็ชมวิวไปนำกันครับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
好，我再回头拍一个。可以。
They were out of
Yeah, exactly.